เป็นคนทำแล้วเป็นคนชิม
ที่มาเที่ยวที่แล้วใช่เหรอ
อูมาที่ที่แล้วเฮียเพิ่ง
ครับ
เมาเหล้านะ
มา
เมา
ผมไม่ได้อยู่นะผมไปต่างประเทศ
เมา
อ๋อ
ฝั่งนู้น
โอ้ขึ้นชื่อเลยแบบอูเนี่ย
มาเละเทะเลยอ่ะ
ดังดีว่ะดังดีว่ะเรา สร้างวีรกรรมมาเยอะ
มาทำเละเลยจางเป็นนิดนึง
เป็นยังไงบ้างครับ เย็น
อร่อยละ เดี๋ยวอูลองชิมหน่อย
อูชิมสิเป็นไงรสชาติเดี๋ยวผมขอชิมดู
เป็นไงบ้างก่อน เอาแบบไข่ต้มเลยดิ
ไหนไข่
ต้มไข่นะ
แต่พี่ก๊อฟ
ไข่กี่ใบดีอะ
ชิมดูนะ
ไข่กี่ใบ
แปะหรือไง
สองใบได้
สามเลย
เป็นไงแปะแบบคิว
สุดยอดเลย
อร่อยไหม
รสนี้พอละขนาดนี้เลย
ชิมโอ้ชิมเร็ว
พอเลย
ชิมหน่อย
กำลังกลมกล่อม
พอนะ มันกลมกล่อมเปรี้ยวหวานพอดี
ครับ
จางไหมจาง
ฮะ
ไม่รู้อ่ะผมว่ากลมกล่อมนะ
ยังมันไม่เสร็จ
ไม่เค็มมาก
สูตรของหงสาจะใส่ไข่ด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง
อร่อย
อร่อยไหม
เอาสูตรหงสา
อร่อยครับพี่อร่อย
ยังไม่เสร็จถู
อ้าววางเลยยังไม่เสร็จรอไข่ต้มเนี่ย
อาจจะหนักอันนั้นนิดนึง
หนักอะไร หนักหวาน หรืออะไร
อย่างว่าพี่บอกมะนาวเนาะ
มะนาวมันน้อยหมดละ
เอออีกนิดนึง แต่ก็โอเคแล้วเปรี้ยวดี
มะนาวหมด